กลายเป็นเกมที่หลายคนสนใจขึ้นมาไม่แพ้กับ Phasmophobia กันเลยครับสำหรับเกม In Silence เกมแนว Multiplayer ที่เราต้องใช้ความเงียบในการเล่นสูงมากราวกับอยู่ในภาพยนตร์ A Quiet Place กันเลยทีเดียว เมื่อเสียงทุกเสียงที่เรากระทำในเกมอาจทำให้เราตกอยู่ในอันตรายหรือตายได้เลย แล้วเกมนี้มันเล่นยังไง วันนี้ผมจะมาอธิบายเกมการเล่นคร่าวๆให้ฟังกันครับผม In Silence เป็นเกม Multiplayer ที่เล่นได้สูงสุด 6 คน โดยจะแบ่งเป็นผู้รอดชีวิต 5 คน และเป็นผู้ล่า 1 คน โดยหากเราตั้งตี้เล่นเองกับเพื่อน เราสามารถติ๊กบนหัวให้เป็นสีแดงได้ เพื่อเป็นการบอกว่าเราอยากเล่นเป็นผู้ล่า แต่ถ้าติ๊กเปิดพร้อมกันหลายคนเนี่ยระบบจะสุ่มให้นะครับว่าใครจะได้เป็น หรือถ้าอยากเล่นแบบร่วมมือกันเราก็สามารถตั้งห้องเล่นกับบอทได้ โดยสามารถกำหนดระดับความยากได้ด้วย ยิ่งระดับความยากสูงก็ยิ่งโหดครับ แต่เรามาดูกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไง อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ เกมนี้จะรองรับผู้เล่นสูงสุด 6 คน ผู้รอดชีวิต 5 ผู้ล่า 1 เป้าหมายของเกมนี้ก็จะเหมือนกับเกม PVP Multiplayer ทั่วไปเลย นั่นคือผู้รอดชีวิตจะต้องแยกย้ายกันไปตามหาอะไหล่ซ่อมรถที่กระจายอยู่ในแผนที่แบบสุ่ม เมื่อได้แล้วก็นำกลับมาซ่อมรถยนต์ จากนั้นขึ้นรถหลบหนี โดยต้องทำทั้งหมดให้ทันภายในเวลา 15 นาที ถ้าเวลาหมดหาของซ่อมรถไม่ทันก็เท่ากับแพ้ครับ
ได้ครับ
ส่วนผู้ล่าจะต้องไล่ฆ่าผู้รอดชีวิตทั้งหมดก่อนที่จะซ่อมรถและหลบหนีกันได้
ไปด้วยกันหรือว่าจะแยกกันก็ได้
ทีนี้นะครับมาดูวิธีการเล่นเกมนี้กันนะครับทั้งฝั่งผู้รอดชีวิตและฝั่งผู้ล่านะครับผมคอนเซปต์ของเกมนี้เนี่ยฝั่งผู้รอดชีวิตใครที่เคยดูภาพยนตร์ A Quiet Place มาเนี่ยจะเข้าใจในทันที ทุกอย่างที่คุณทำในเกมจะเกิดเสียงทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณจะเดินจะวิ่งหรือแม้แต่การกดไมค์พูดคุยกับเพื่อนในเกม
แต่มันจะเสียเวลา
เกมนี้เนี่ยทำระบบเสียงออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ผู้เล่นทุกคนเนี่ยควรมีไมค์เพราะว่าเกมนี้ไม่มีระบบ text chat หรือว่าพิมพ์คุยกันนะครับยิ่งผู้เล่นแต่ละคนอยู่ห่างกันมากเท่าไหร่เสียงที่ได้ยินก็จะเบาลงเท่านั้นนะฮะและมันจำแนกทิศทางของเสียงได้ชัดเจนมากซ้ายขวานี่รู้หมดเลยนะครับขอแค่คุณใส่หูฟังถูกข้างนะครับผมในตอนเริ่มนะครับผู้รอดชีวิตแต่ละคนเนี่ยจะได้รับ perk แบบสุ่มมา2 perk แตกต่างกันไปนะเช่น คนนี้อาจจะซ่อมรถเร็ว คนนี้อาจจะ interactive กับสิ่งของได้เร็วขึ้นนะครับหรือว่าปาระเบิดแสงใส่ผีแล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นชั่วคราวนะครับหรือว่ามีจำนวนก้อนหินที่ใช้ปาล่อผู้ล่าเนี่ย ได้มากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้หรือวางกับดักได้ อันนี้ก็จะเป็น perk ของฝั่งผู้รอดชีวิตนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับหน้าที่ของฝั่งผู้รอดชีวิตคือในเวลา 15 นาทีคุณต้องหาของซ่อมรถให้เสร็จนะครับแล้วก็เงียบเชียบที่สุดเพื่อไม่ให้ฝั่งผู้ล่าเจอตัวนะครับตอนเล่นเนี่ยแทบจะกระซิบใส่ไมค์โอ้โหไม่งั้นแบบผู้ล่าจะได้ยินแล้วแบบมันจะไล่ฆ่าเราแบบ ระทึกมากเหมือนอยู่ใน A Quiet Place ผมบอกเลยนะครับอีกหนึ่งความสามารถของผู้รอดชีวิตก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าจะมีตัวละครบางตัวที่สามารถได้รับ perk ปาหินได้มากขึ้นนะครับแน่นอนตัวละครทุกคนสามารถปาหินได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่คนละ3ก้อน การปาหินเนี่ยจะสามารถหลอกล่อฝั่งผู้ล่าได้นะครับให้มันไปตามหาเราผิดทางนะครับผมหลอกล่อให้มันไขว้เขวแล้วยังสามารถเก็บหุ่นไล่กาที่อยู่ในฉากมาตั้งหลอกล่อผู้ล่าได้อีกด้วย ดังนั้นเวลาเล่นก็พยายามเล่นให้เงียบที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาอยู่ใกล้กันหรือเจอกันเนี่ยก็พยายามแบบกดไมค์คุยกันเบาๆเฮ้ยมึงได้อะไรมาแล้วบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าวนมาเจอคนกันเองเนี่ยก็โอเคสบายใจได้นะครับว่าขาดอะไรอยู่บ้างลองคุยกันดูนะครับผม แล้วก็ผู้รอดชีวิตเนี่ยจะมีตู้อาวุธให้เปิดได้นะครับ โดยการหารหัสเปิดได้จากในแผนที่นะครับ มันอาจจะอยู่ในบ้าน อาจจะอยู่ในแบบโรงนาอะไรพวกนี้ โดยมันจะเป็นสัญลักษณ์นะครับ เช่น O เท่ากับเลข 4 X เท่ากับเลข 8 สามเหลี่ยมเท่ากับเลข 6 อะไรประมาณนี้นะฮะ เมื่อหาครบแล้วก็เอามาสื่อสารกันเพื่อเปิดล็อกเกอร์อาวุธ เพียงแต่ว่าพวกผมเนี่ยพยายามเล่นกันในกลุ่มแล้วนะ ไม่สามารถเปิดกันได้สักรอบหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยไม่มี footage มาให้ดูว่าเวลาเปิดได้อาวุธมันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เมื่อเราซ่อมรถเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนขึ้นรถแล้วเกมก็จะจบลงนะครับ เราจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง
อ๋อรถมันจะออกเองฮะ
Yeah.
ทีนี้มาดูgameplay การเล่นของฝั่งผู้ล่ากันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าคนที่สายตาไม่ดีหรือใส่แว่นเนี่ยอาจจะเล่นเป็นผู้ล่าลำบากนิดนึง เพราะว่ามุมมองการเล่นของผู้ล่าเนี่ยภาพที่ได้มันจะเบลอๆเหมือนคนสายตาสั้นนะฮะแล้วก็เสือกไม่ได้ใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์มันจะมองอะไรได้ยากมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเกมมืดๆเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเราจะมีตัวช่วยคือ skill นะครับแล้วก็แผนที่นั่นเอง skill จะมีอยู่2 skill ก็คือ skill แรกเนี่ยเราสามารถกดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเราจะมองเห็นชัดขึ้นประมาณ 5 วินาทีนะครับแล้วก็จะต้องรอ cooldown ส่วนอีก skill หนึ่งสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงเลยพุ่งไปข้างหน้าได้เลยนะครับผม ทุกครั้งนะครับที่ฝ่ายผู้รอดชีวิตนะส่งเสียงไม่ว่าจะด้วยวิธีใดนะมันจะขึ้นเป็นจุดสีแดงกระพริบกระพริบอยู่ที่ด้านล่างของจอ มันก็คือเราจะรู้แผนที่นั่นเอง เราจะรู้ว่าเฮ้ยผู้ล่าอยู่ตรงนี้นะ ส่งเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเดินไปตามทางนั้นได้เลย และถ้าเกิดฝั่งผู้รอดชีวิตไม่ระวังตัวเราก็จับฆ่าได้เลยนะครับผม แต่ไม่ใช่one hit kill ทีเดียวตายนะ อันนั้นมันจะโกงเกินนะครับ ผู้รอดชีวิตเนี่ยเราจะสามารถปา flashbang หรือว่าระเบิดแสงใส่เราได้ ซึ่งเมื่อเขาปาใส่เราแล้วเนี่ย เราจะเกิดอาการวิงเวียนนะครับ มึนศีรษะนะ เหมือนกับเราโดน flashbang ในเกมยิงทั่วไป แล้วก็เขาจะวิ่งหนีได้เร็วมากนะครับ เราก็ต้องไปตามล่ากันใหม่ แต่ว่าเขาจะสามารถทำแบบนี้กับเราได้ประมาณ 1-2 ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับ เพื่อความยุติธรรมนะ เพราะถ้าเกิดเรา one hit kill ผู้รอดชีวิตได้เนี่ย มันจะทำให้เสียสมดุลนะครับ ฝั่งเขาก็จะเล่นยากเกินไปเหมือนกันนั่นเอง และถ้าเกิดเราฆ่าทุกคนได้หมดนะครับในเกมนั้นเราก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผม ทีเด็ดของเกมนี้ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าฝั่งมนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยใช่ว่าจะไร้ประโยชน์เลยนะครับเหล่าผู้รอดชีวิตที่ตายแล้วเนี่ยจะเกิดใหม่เป็นหนูนะฮะ ซึ่งหนูเนี่ยสามารถ voice chat สนทนากันเองกับหนูด้วยกันเองได้ เอาง่ายๆคือคนที่ตายแล้วเนี่ยจะคุยกันเองได้นะครับผมผ่านไมค์นะครับความพิเศษของหนูก็คือจะรู้จุด objective ทั้งหมดในเกมเลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ หน้าที่ของเราก็คือไปตามหาผู้รอดชีวิตแล้วก็คอยเป็นไกด์นำทางให้พวกเขาเนี่ยไปยังจุด objective นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะบอกเลยนะว่าของอยู่ตรงนี้นะครับ แค่นำทางไปยังตึกหรืออาคารหรือสถานที่ที่อาจจะได้รับอะไหล่ซ่อมรถเท่านั้นนะครับผม แต่มันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าหนูเนี่ยจะไม่สามารถเปิดไมค์คุยกับผู้รอดชีวิตได้นะครับ เราทำได้แค่กดร้องจี๊ดๆเนี่ยส่งสัญญาณให้คนรู้ว่าเฮ้ยตามกูมากูจะพาไปเองอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งไอเสียงร้องเนี่ยถ้าเกิดเรากดมากไปเนี่ยมันก็จะเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ล่าเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยหนูกับคนมันอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องแบบแบ่งทำงานกันเป็นทีมให้ดีนะครับ ถ้าเกิดผู้รอดชีวิตเจอหนูเนี่ยก็พยายามตามไป แต่ว่าเนียนๆหน่อยระวังผู้ล่าเจอนะฮะ ส่วนหนูก็พยายามนำผู้เล่นที่รอดชีวิตเนี่ยไปยังจุดภารกิจเพื่อหาของนะครับ จะได้กลับไปซ่อมรถแล้วก็รอดกันให้หมดนะครับผม
ได้ค่ะแบตเตอรี่แล้ว
จากการที่ลองเล่นมาประมาณ 4-5 เกมเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาทำให้เกมเนี่ยมันเล่นสนุกทั้ง 3ฝั่งเลยนะครับ
มันหากันหมดแล้วยังครับ โอเคหมดแล้วนะ
ผู้รอดชีวิตก็จะได้อารมณ์กดดัน แบบว่าต้องเล่นเงียบๆเลยเหมือนอยู่ใน A Quiet Place ตามที่ผมบอกนะสื่อสารกันด้วยความเบาที่สุด ฝั่งผู้ล่าก็จะสายตาสั้นจนเบลอนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ทักษะในการฟังในการตามล่าผู้รอดชีวิตนะครับ สังเกตหน้าจอดีๆนะฮะ ส่วนฝั่งหนูเนี่ยก็ต้องหาวิธีหาผู้รอดชีวิตที่เจอ แล้วก็ต้องนำทางเขาเนี่ยไปยังจุดภารกิจ ผมบอกเลยว่าการเล่น 3 แบบเนี่ย gameplay การเล่น 3 แบบในเวลา 15 นาทีเนี่ยมันเป็นประสบการณ์การเล่นที่สดใหม่มาก ผมต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยมันมีเกมอะไรแบบนี้ออกมาแล้วมันเจ๋งอะคอนเซปต์เจ๋งเยอะมากเลยนะครับผม แต่ก็แน่นอนนะครับ ปัญหาของเกมนี้ก็คือมันยังอยู่ในช่วง Early Access นะครับ ดังนั้นคอนเทนต์ของเกมต่างๆ อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แผนที่ก็มีอยู่map เดียว ระบบ progression อัปเกรดตัวละครแต่งตัวนู่นนี่ก็ยังมีน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครซื้อมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสนุกอะ่ะ มันจะได้อารมณ์เกม co-op ที่ต่างจากเกมอื่นเลยนะฮะ หรือจะเอามาตั้งห้องเล่นกับบอทความยากสูงๆ ก็ท้าทายไม่แพ้กันนะครับผมว่าสนุกแน่นอนจะเอามาเล่นกับคนด้วยกันเอง หรือว่าจะเอามาเล่นตั้งห้องตบบอทก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อมาเล่นคนเดียว
ผมอยู่ที่บ้านตอนนี้ไอ้ปีศาจมันอยู่ในบ้านนี้ด้วย
ก็ต้องไป join session คนอื่นนะครับซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารภาษาหน่อยแต่ว่าเขาแบ่งเซิร์ฟเวอร์มาครบเลยเอเชียยุโรป
บ้าน น่าจะซ้ายสุดอะครับที่เราตายกันอะ
จีนนะฮะอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะครับ
เดี๋ยวผมต้องนำเพื่อน
แล้วก็เห็นว่าเกมมัน single player ได้แต่ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเล่นคนเดียวมันจะได้ประสบการณ์แบบไหนนะฮะ
เราอยู่ไหนวะ
ตอนนี้ตัวเกมวางจำหน่ายแล้วบน Steam ในราคาเพียง 189 บาทเท่านั้น และถ้าเกิดใครซื้อตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาช่วงเปิดตัวนะครับ
ผมไม่ได้ยินเสียงหนูนะ
เหลือเพียง 151 บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองไปชวนเพื่อนชวนฝูงมา กดซื้อแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะครับวิธีการเล่นแล้วก็การแนะนำเกม InSilence ของผมคร่าวๆ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจหรือชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากรบกวนนะ กดติดตามช่อง The Yoys Official ของผมเอาไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่อยากรู้ข่าวสารหรือข้อมูลการเล่นเกมใหม่ๆนะครับ แบบว่าไม่ตกเทรนด์นำเสนอกันแบบสดๆร้อนๆแน่นอนนะฮะอ่ะก็อย่าลืมติดตามกันไว้ แล้วก็คนที่กดติดตามไว้อยู่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมนะฮะใครที่ชอบเกมนี้ก็ไปหามาเล่นกันนะฮะแล้วก็เล่นให้มีความสุขสนุกกันทุกคนนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ